เร็ว
เดี๋ยว
อาทิตย์ต้องเอาอะไรอ่ะ
เผารถ
ขอเรื่องมาเจเต้แล้วกัน
เอาเลยครับ
คนเดียวก็ได้นะ
ลอยใครฟาดหัวกูอะ
ช่วยด้วย
เข้าทีละคนนะคน
บ้าง
ถ้าคนเราเยอะเรา ปล่อยรอ
สวย
บังเล่น
ปล่อยปล่อย
กดทีเร็วชิบหาย
ปล่อย
บังเล่นให้บังเล่นให้บังเล่นให้บังไม่ไหวบอกบังเล่นเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยเยี่ยมปาติจาริดา
แอม
เฮ้ยกิ่งทำไมวะเฮ้ย
แอม
บางรอบนี้อุ่นเหยียบทรายใช้ได้ป่ะบาง
โดนเหยียบทราย
อันนี้อุ่นเหยียบพื้น
แอมยืนดูเฉยๆก็พอแล้วมา
ลุง MVP ฮะ
อะไรนะ
ใช่ยืนดูเฉยๆก็พอเราเดี๋ยวเขาว่าแบบ
ลุงตีโคตรโหดอะเมื่อกี้
ไอ้บ้างก็บอกจะอีโมโหตีไม่หยุดเลย โอ้บอกจะอีโมอีโมแบบ
ตอน